สวัสดีค่ะ ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยก็จะมา ทำจุลินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ ชูรสนะคะ น้ำปลา พี่ต้อยใช้น้ำปลานะคะ ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ไข่ค่ะ ไข่ซื้อมาสิบฟอง นะคะ เดี๋ยวเรามาทำจุลินทรีย์กัน ค่ะ อัตราส่วนก็ น้ำปลา ชูรสหนึ่งช้อนนะคะ ต่อไข่หนึ่งลูก นะคะหนึ่งช้อนต่อไข่หนึ่งลูก เดี๋ยวเรามาตอกไข่กันเลยดีกว่าทำทั้งหมดวันนี้ก็สามสิบขวดนะคะ สูงมองไม่เห็นนั่ง ทำสามสิบขวดนะคะ เดี๋ยวเรามาตอกไข่เลยดีกว่า วันนี้คลิปจะยาวนิดนะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยตอกไข่สักประมาณห้าก่อน เปลือกไข่เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เปลือกไข่เราก็เก็บไว้ ไปเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยได้นะคะ แล้วก็ตากแดดไว้ป่นก็ได้ค่ะ โอ้ย หรือใส่โคนไปเลยก็ได้นะคะ จุลินทรีย์นี่ก็ ที่ทำนี่ก็คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยชีวภาพนี่ค่ะ เพราะว่า จะช่วยบำรุงดินนะคะ ให้ดิน ดี ต้นไม้ที่เราปลูกก็เจริญงอกงาม โอ้ย รถขายของมานี่หมาก็จะ เห่าเดี๋ยวไข่ร่วงไข่ร่วง ไข่ขึ้นค่ะ โอ้ย มีหอมกระเทียมมาขายแล้วเดี๋ยวพี่ต้อยปิดเสียงก่อน นี่ค่ะ พี่ต้อยก็ได้ไข่แล้วค่ะ สิบลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตี ไข่นะคะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่ น้ำปลานะคะ อันนี้สิบลูกเราก็ใส่ชูรส สิบช้อนนะคะ หมดนี่จะพอไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ค่ะสิบช้อนนะคะ ใส่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา ก็ต้องสิบนะคะ น้ำปลา น้ำปลานี่เพิ่งไปซื้อมานะคะ ไว้ทำ จุลินทรีย์โดยตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ พี่ต้อยก็ใส่ มาชูรสสิบ น้ำปลาสิบ แล้วก็ไข่สิบนะคะ ค่ะ แล้วก็มาตีคนให้เข้ากัน แล้วก็มาคนให้เข้ากันนะคะ อืม เจียวได้กระทะใหญ่เลยค่ะ คนให้ชูรสนะคะ ละลาย ละลายไปกับไอ้นี่เลย น้ำปลาไข่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยขอตีไข่ก่อนนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ พี่ต้อยก็ แอบตีไข่แล้วนะ ไข่สิบฟองนะคะ แล้วก็น้ำปลาสิบช้อน ชูรสสิบช้อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ เครื่องปรุงนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนคนละค่ะ ต้องบำรุงนะคะ เราก็ มาทำปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยจุลินทรีย์ ให้ต้นไม้เจริญเติบโต บำรุงดินนะคะ ให้ออกลูกออกดอกออกผลให้เรากินนะคะ แต่ขั้นตอนก็คือหนึ่งแล้วเครื่องปรุงเราพร้อมแล้ว ส่วนน้ำเนี่ยพี่ต้อยก็จะทำไว้สามสิบขวด
ใส่อะไรมั่ง
น้ำเนี่ยเราก็ น้ำเปล่านะคะ
บอกเครื่องปรุงมีอะไร
อ่า
มีน้ำปลาชูรส
ค่ะ ส่วนการเตรียมน้ำนะคะ พี่ต้อยก็จะ เราสามารถใช้น้ำประปาหรือน้ำคลอง น้ำแม่น้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าน้ำคลองน้ำแม่น้ำก็สามารถทำได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำประปา เราต้องตากแดดไว้ก่อนให้คลอรินเขาหาย เพราะว่าเขามีคลอริน น้ำประปาก็จะมีคลอรินอยู่ เราก็ต้องให้คลอรินจางตากแดดหรือว่ากรอกทิ้งไว้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วอุปกรณ์อีกอย่างก็คือกรวยนะคะ เพราะแรกๆพี่ต้อยไม่มีกรวย พี่ต้อยก็ทำกระดาษนี่ค่ะ นั่นใส่ พี่ต้อยจะตักใส่อย่างละ สองช้อนเนี่ย เวลาลองน้ำเราอย่าลอง เราอย่าลองเกินรอยนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่จุลินทรีย์ไปมันจะล้นนะคะ อ่า เรามากรองกันเลย เรามาใส่กันเลยนะคะ จุลินทรีย์เราพร้อม กรอกเลยค่ะ หนึ่ง ต้อยใส่ทีละสองก่อนนะคะ ทำอยู่ริมถนนนะคะ เสียงรถอาจจะ รบกวน นี่ค่ะสีก็จะสวยนวลเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ไปเราก็ตากจนจนกว่าเขาจะแดงนะเพราะน้ำจุลินทรีย์พอเวลาตากแดดเขาก็จะแดง มันก็จะ มีเชื้อขึ้นนะคะ แต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราก็สามารถผสมหัวเชื้อได้นะคะ เพราะเราต้องการให้แดงเร็วเราก็ผสมหัวเชื้อนะคะ เอาหัวเชื้อที่เรามีอยู่ เพราะพี่ต้อยก็จะทำ วางไว้หน้าบ้านแล้วก็ขายนะคะ แล้วก็จะเอาไป รดต้นไม้ที่สวน ให้น้องสาวนะคะบำรุงดินออกลูกออกดอกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะวิธีทำง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องตากแดดให้มันแดงนะคะ ต้องเขย่านะคะ เขย่าได้ทุกวันยิ่งดีนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องนอนก้น เชื้อมันจะได้ เกิดนะคะ ถ้าเราเขย่าทุกวัน แต่บางทีก็ขี้เกียจเขย่านะ <laughs> สองสามวันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอวนไปตรงนู้นนะคะ ทำไม่ยากนะคะ เราทำใช้เองได้ ถ้าเราปลูกต้นไม้เรา ทำสามารถใช้ใน เอ่อ ของเราได้เลยในสวนของเรานะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ซื้อก็ราคาก็หลายหลายบาทเหมือนกัน เริ่มเปิดขวดขวดหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเปิดก่อน เราก็จะใส่เท่ากันทุกขวดแล้วนะคะ มันก็จะ แดงเท่ากัน พอไหมเนี่ย ต้อยใส่ไข่สิบฟองนะคะ อันนี้ กะว่าเออ น่าจะพอ อาจจะ ไม่พอ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็ต้องเอามาตีเพิ่ม เที่ยวหลัง วันนี้ไม่ได้ไปซื้อหรอก ไข่ซื้อมาแค่สิบ <laughs> นี่หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวนั้นก็เหลืออยู่สี่ขวดนะคะ ได้ก็ ถ้าเรามามีเปลือกไข่แล้วก็บดบดเปลือกไข่ใส่ไปด้วยได้นะคะ แต่วันนี้พี่ต้อยตอกเมื่อกี้ยังไม่ได้บดนะคะ นี่ค่ะ หมดแล้ว นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาเขย่านะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ต้อยอ่ะก็จะใส่หัวเชื้อไปเลยนะคะ เพื่อให้มันแดงเร็วนะคะ หัวเชื้อที่เราทำไว้ก็สูตรเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็ ต้อยหยิบหัวเชื้อพี่ต้อยมาก่อน นี่นะคะ หัวเชื้อของพี่ต้อย จุลินทรีย์เหมือนกันค่ะเนี่ยเราต้องตากให้แดงอย่างนี้เลยนะคะ ข้ามมาหน่อยเพราะว่ามันเป็นที่คับแคบ นี่ค่ะ เช็ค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  หัวเชื้อเรานี่ตากแดดจนแดงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้อยก็จะมาใส่ หัวเชื้อนะคะ ทั้งหมดเนี้ย ให้ป้าหยิบไปนั้นส่งให้หน่อยกลวยกลวย นี่เนี่ยที่ขวด <laughs> ตาถ่ายอยู่อะมาหยิบเองก็ได้ มาหยิบอ่ะ นี่ค่ะ การที่เราลองน้ำไว้แค่นี้มันก็จะไม่ไม่เยอะเกินแค่ขอบ เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวเชื้อกันนะคะ นิดนึง อย่างละนิด แต่หัวเชื้อกินแรงมากเลย ไม่ได้ <laughs> วายนะคะหัวเชื้อจุลินทรีย์ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปอย่างละหน่อย เพื่อให้มัน มีเชื้อนะคะ มันจะได้ แดง แล้วก็ตากไปจนแดงนะคะ โอ้ยเยอะแบบนี้เยอะ หยิบที่มันดีได้ ยาเดี๋ยวให้คุณป้าช่วย คุณป้าช่วยปิด ตรงนี้มันเดินมันมีต้นมะม่วงขั้น ค่ะเนี่ยค่ะ เราก็ใส่หัวเชื้อน่าจะหมดขวดละอันเนี้ย ป้าช่วยปิด จากน้ำที่มีไข่มี มีน้ำปลาน้ำตาลก็ใส่หัวเชื้อเข้าไป ก็จะเปลี่ยนเป็นสีนะคะ เราก็ต้องตากไปให้มันจน แดงเข้มเลยค่ะ เวลาเรารดต้นไม้เราก็ผสมนะคะ เราไม่ได้รดหมดขวดนะคะ น้ำหนึ่งบัวก็ใส่สัก กะประมาณพอดีอะค่ะบำรุงดิน บำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโต ดินดีขึ้นเขาก็จะออกลูกออกผลนะคะ เราสามารถทำใช้เอง ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันนะคะ เช็ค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 เขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ นี่หัวเชื้อเหลืออยู่นะคะหัวเชื้อ อ่า ไปเดี๋ยวไปเข้า นี่ค่ะเขย่า เช็ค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 นะคะนี่ค่ะเขย่าแล้วก็จะเป็นสีนี้สวย นะคะ ตากไปจนเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ
เอาตอนต้นเขย่าเข้าป้าก็ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ต้อยเขย่าให้ป้า
จ้ะจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตากมันจนแดงอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งโชว์ไว้ ที่ที่ที่นั่น นี่ค่ะ เขย่าก่อน ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ นี่ค่ะเขย่าทุกวันได้ยิ่งดี ก็จะเป็นสีนี้ ตากไปจนแดงอย่างเงี้ยค่ะเขย่าให้เกิดฟองอย่างนี้นะคะ ทุกวัน ค่ะ ก็อย่าอย่า สีก็แบบนี่ค่ะให้เกิดฟองอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะโอเค นี่เดี๋ยวพี่ต้อยขอเขย่าแป๊บ สิบสี่นาทีแล้ว ค่ะนี่ค่ะ เราก็เขย่าให้หมดทุกขวดเลยนะคะ ให้เกิดฟองนะคะ แล้วก็ตากแดดไว้นะคะ นี่ค่ะ เช็ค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 นี่ค่ะ เขย่าจน
เดี๋ยวที่ป้ายังไม่ได้นั่น
เปิดฟองอย่างนี้นะคะ แล้วก็โอ้ยจนขวดนั้นไม่นั่นแล้วจนตากไว้จนแดงอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
พอแดงเสร็จเราก็อย่าเอาโดนแดดเยอะนะคะ เราไว้ในแสงแดดลำไดเพราะเดี๋ยวหัวเชื้อเขาโดนแดดมากเขาจะตาย เราก็ สามารถหยิบไปใช้รดต้นไม้ผสมน้ำรดได้เลย แต่ถ้าหน้าฝนเราไม่ผสมน้ำเราก็เทๆตามโคนต้นไม้ ฝนตกลงมาเขาก็จะนั่นนะคะ แต่ผสมต้นไม้ผสมน้ำก็จะดี ค่ะ นี่ค่ะวิธีทำน้ำจุลินทรีย์รดต้นไม้รด ผลไม้ดอกไม้ของเราให้เจริญเติบโตงอกงามนะคะ ค่ะพี่ต้อยก็ มาทำน้ำจุลินทรีย์นะคะ น้ำปุ๋ยชีวภาพเพื่อรดต้นไม้นะคะ ต้นไม้เราก็จะได้ออกลูกให้เรากินเยอะๆบายค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Thanks for watching ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย